ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้มาอยู่ช่วงข่าว Roblox เช่นเคยนะครับ ในวันนี้ครับเรามีอัปเดตนะครับหลายอย่างครับตั้งแต่โปรเจกต์เกมใหม่ครับของ Kreekcraft นะครับที่ไปจับมือครับกับยูทูบเบอร์ช่องดังนะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ตัวของ Roblox ครับที่มีการขายไอเทมใหม่นะครับจำกัดเวลาครับและขายเนี่ยถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้เท่านั้นนะคุณผู้ชมครับ รวมถึงไอเทมฟรีที่จะมาใหม่ครับในเดือนหน้านะครับเดือนเมษายน และประเด็นที่น่ากลัวมากคุณผู้ชมครับกับการแบน Roblox ที่ล่าสุดนี้เนี่ยมีการแบนครับคนตั้งชื่อเป็น YouTube ซึ่งเรื่องราวเนี่ยครับจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในข่าววันนี้นะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง BadForm นะครับและกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคุณผู้ชมนะเพื่อเป็นการใจครับให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคุณผู้ชม ซึ่งในคลิปวันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร ไปดูกันดีกว่าครับ โปรเจกต์เกมใหม่ Kreekcraft ล่าสุดที่ผ่านมาครับช่อง Kreekcraft นะครับได้ลงคลิปใหม่นะครับมีชื่อว่า Roblox Doll in Real Life จริงๆคลิปเนี้ยไม่ใช่หัวข้อหลักในข่าววันนี้นะคุณผู้ชมครับ แต่เนื่องจากว่าในคลิปเนี้ยคือ Kreekcraft ครับ test คนดูหลายครั้งมากนะครับผ่านทาง Twitter ซึ่งก็มีการไป cross over ครับหรือ collab นะครับกับช่องของ Carl นะครับใครที่ไม่รู้จักนะครับ Carl เนี่ยเป็นคนที่ไปปรากฏนะครับในช่อง Mr.Beast ด้วย แล้วก็ช่อง Carl เนี่ยเป็นช่องที่ดังอยู่นะคุณผู้ชมครับ หลายคนที่ติดตาม Mr.Beast เนี่ยจะรู้จักใน Carl ดีนะคุณผู้ชม ซึ่งตัวของ Kreekcraft และ Carl เนี่ยครับก็ได้เข้าทีมนะครับของ Misfit Gaming นะคุณผู้ชมครับ และมีการเตรียมเปิดโปรเจกต์ใหม่นะครับ เป็นโปรเจกต์เกมนะครับร่วมกับ Carl นะครับและ Misfit Gaming ซึ่งตั้งชื่อกลุ่มใน Roblox ครับเป็นชื่อทีมสร้างเกมว่า Pixel Playground นะครับ ซึ่งโปรเจกต์เกมนี้ครับยังไม่บอกว่าเป็นเกมอะไรนะคุณผู้ชมครับ แค่เปิดตัวกลุ่มสร้างเกมเฉยๆนะคุณผู้ชม ซึ่งกลุ่มสร้างเกมนี้ครับจะเป็นกลุ่มสร้างเกม Roblox เกมใหม่นะครับที่แต่เดิมเมื่อไหร่ Kreekcraft เนี่ยเคยสร้างเกมใน Roblox เกมหนึ่งไปนะครับมีชื่อว่าทิมมี่แต่เกมนั้นเนี่ยเจ๊งไปแล้วครับหลายคนเมินเฉยไปแล้วนะครับดูว่าเกมใหม่นะครับจากทาง Pixel Playground เนี่ยจะมากลับมาจุดกระแส Kreekcraft ได้หรือเปล่านะครับแล้วตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมอะไรนะครับต้องรอติดตามตอนต่อไปนะคุณผู้ชมครับกับเกมของทีม Pixel Playground นะครับไอเทมจำกัดเวลาชิ้นใหม่ใน Roblox Better and Fly Backpack ไอเทมชิ้นใหม่ชิ้นนี้ครับเป็นไอเทมที่ต้องบอกว่ามาแบบร้อนๆเลยนะคุณผู้ชมครับซึ่งร้อนจริงๆเพราะว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์ด้วยนะคุณผู้ชมครับโดยขายครับในราคา สี่สิบ Robux เท่านั้นนะครับตั้งแต่วันนี้ครับถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้เท่านั้นนะครับโดยไอเทมชิ้นนี้ครับมาเพื่อเฉลิมฉลองครับ London Game Fest นะครับที่จัดที่อังกฤษนะคุณผู้ชม ซึ่งไอเทมชิ้นนี้ครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือมันร้อน เพราะมันมีเอฟเฟกต์ครับเป็นควันครับระอุขึ้นมานะครับจากไอเทมชิ้นนี้เอฟเฟกต์ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยอาจจะมองยากหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามันจางมากที่สุดแล้วที่ผมเห็นมานะครับในบรรดาไอเทมเอฟเฟกต์ทั้งหมด แต่ว่าไอเทมชิ้นนี้ครับต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ ใครอยากซื้อเนี่ยไปซื้อกันได้นะครับ ก่อนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้เท่านั้นนะครับกับ Butter and Fire Backpack นะคุณผู้ชม ไอเทมฟรีใหม่จาก ซันซิล ล่าสุดนี้ครับ ซันซิล ได้ทำการปล่อยเกมใหม่นะครับ มีชื่อว่า Sunsilk Hair Care Lab นะครับ ไม่ใช่เกมเดิมนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งเกมนี้ครับมีการแจกของฟรีชิ้นใหม่นะครับ สาม ชิ้น ชิ้นแรกครับเป็นหูฟังนะครับของ ซันซิล ชิ้นที่สองครับเป็นปีกนะครับและชิ้นที่สามครับเป็นผมนะครับจาก ซันซิล นะครับ โดย สาม ชิ้นนี้ครับบอกวิธีทำเรียบร้อยครับ ก็คือชิ้นแรกครับคือ Train Member นะครับหรือ Staff เนี่ยครั้งแรกนะครับ ชิ้นที่สองครับคือ Open Your First Office เปิดออฟฟิศอันแรกนะครับภายในด่าน แล้วก็อันสุดท้ายครับ Complete Research Lab นะครับในตัวของเกม Sunsilk Healthcare Lab นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับจะเก็บได้นะครับเดือนหน้านะครับคือเดือนของเมษายนอีกประมาณ สอง วันครับก็จะได้เก็บกันนะครับกับไอเทมชิ้นนี้นะคุณผู้ชมครับ ใครสนใจเนี่ยไปเก็บกันได้นะครับใน map ของ Sunsilk Hair Care Lab นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยตัวเกมนี้ครับก็เปิดให้เล่นฟรีนะคุณผู้ชมครับ ใครอยากเตรียมพร้อมก่อนเนี่ยก็เล่นกันได้นะครับกับ map นี้นะคุณผู้ชมครับ Roblox ไล่แบนคนตั้งชื่อ วาย ที หรือ YouTube อันนี้เป็นข่าวที่เตือนภัยนะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะโดนแบนกันจากกรณีนี้ ซึ่งไอ้เคสเนี้ยเคยเกิดนะครับเมื่อประมาณ สอง ปีก่อน แล้วก็มันกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับในปัจจุบันนี้ ซึ่งมีคนแชร์มาครับคือทวิตของนาย สี่สิบแปด เค Ghost นะครับที่ออกมาแชร์ครับว่าตอนนี้มีเพื่อนหลายคนครับที่ตั้งชื่อนะครับ วาย ที หรือ YouTube เนี่ยโดนแบนครับจาก Roblox ตอนแรกเนี่ยหลายคนมองว่าไอ้ปัญหาเนี้ยมันหายไปแล้วครับจาก Roblox แต่ว่าล่าสุดนี้ครับมันกลับมาอีกแล้ว หลายคนที่ตั้งชื่อ วาย ที หรือ YouTube นะครับเป็นตัวของ username เนี่ยแนะนำว่าให้ไปเปลี่ยนชื่อนะครับหรือเปลี่ยน username นะคุณผู้ชมครับ ซึ่งปัญหาคือ username เนี่ยจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อต้องใช้ Robux เท่านั้นนะคุณผู้ชมครับ ต่างจาก display name ครับที่เปลี่ยนได้ฟรีนะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าใครที่โดนแบนไปครับแนะนำว่าให้ทำการไปติดต่อนะครับทาง Roblox Support นะครับในการขอปลดแบนนะครับจากปัญหานี้นะ สามารถขอได้นะครับ มันเคยมีคนขอได้นะคุณผู้ชมครับแล้วเขาเนี่ยจะให้ไปเปลี่ยนชื่อให้นะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับกับการแบนใน Roblox สาเหตุที่แบนเนี่ยก็เพราะว่าตัวของชื่อดังกล่าวเขาอ้างว่ามันไปพาคนเล่นเนี่ยครับออกนอกเว็บไซต์นะครับของ Roblox ซึ่งมันเป็นกฎข้อห้ามนะครับใน Roblox กฎหนึ่ง ซึ่งเป็นกฎที่ผมงงมากเนื่องจากว่า Roblox เนี่ยสามารถแขวนนะครับช่อง YouTube ได้ แขวน Discord ได้ แขวน Facebook ได้นะครับ หรือ Twitter ได้นะครับ ผ่านตัวโปรไฟล์ แต่ห้ามแขวนครับที่อื่นนะครับ นอกจากตัวของ หน้าโปรไฟล์เท่านั้น หรือในตัวของเกมที่เขาตั้งไว้นะคุณผู้ชมครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นกฎที่แปลกมากนะครับ แล้วก็ทำหลายคนโดนแบนไปเยอะมากนะครับ กับการตั้งชื่อ YouTube ไปเฉย เตือนนะว่าหลายคนที่เล่น Roblox ครับ อย่าหาตั้งชื่อ YouTube นะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดนแบนนะครับ จริงๆก็ไม่ใช่แค่ YouTube นะครับ เพราะว่าแม้แต่ชื่อ Facebook ครับ Discord Guild หรือ Twitch ก็ตามนะครับ เป็นชื่อต้องห้ามในการสร้างนะครับใน Roblox นะครับ ใครที่ไม่ทราบเรื่องนี้เนี่ยก็จำไว้นะครับ ห้ามตั้งชื่อแบบนี้นะครับใน Roblox นะ ไม่งั้นเนี่ยอาจโดนแบนได้นะคุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดนะครับของ Roblox ในวันนี้นะคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าเรามีอัปเดตนะครับหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ เรื่องของของฟรีจาก ซันซิล เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนนะครับในวันที่มันมานะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ขอไม่สอนนะครับ เนื่องจากว่าสอนไปก็เก็บไม่ได้ไม่ชัวร์นะคุณผู้ชม ใครที่สนใจนะครับของฟรีหรือว่าอัปเดตข่าวสารไอเทมต่างๆเนี่ยติดตามได้นะครับ เดือนหน้าน่าจะมีไอเทมจาก gift card มาใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ก็เตือนๆไว้นะคุณผู้ชม ผมไม่ได้อัปเดตไอเทมของ gift card มาหลายคลิปแล้วนะครับ อาจจะกลับไปอัปเดตนะครับในคลิปต่อไปนะครับ เดือนของเมษายนน่าจะมีพอดีนะครับ ใครที่สนใจก็มาติดตามได้นะครับ ของฟรีทั้ง gift card ทั้งอีเวนต์หรือแม้แต่ของขายนะครับจำกัดเวลานะครับ จากทาง Roblox ที่คุณก็ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะของดีๆมันก็มีเยอะอยู่นะคุณผู้ชม สำหรับคลิปวันนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม